โอเคค่ะ ตอนนี้ทายาชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวช่างเจี๊ยบจะมาสักเป็นงานไรผมผสม SMP นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนทำเสร็จว่าช่วงแรกนี้นะคะ จะออกมาปกปิดได้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือพี่ลูกค้าก็คือผมบางเนาะทุกคน นี่ก็คือบาง เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงพื้นหนังศีรษะที่มีความบาง แล้วก็ผมที่ยังมีอยู่เก็บไว้หมดเลยนะคะ ทุกเส้นไม่ต้องโกนไม่ต้องตัดนะคะ เรามาดูกันว่าตอนทำเสร็จเห็นหนาขนาดไหนนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ช่างเจี๊ยบก็ได้สักเป็นงานไรผมนะคะ ผสม SMP ก็คืองานนี้ก็คือแน่นเนียนละเอียดเลยนะคะ มองใกล้ๆให้ดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยค่ะ มองใกล้ๆก็จะเห็นเหมือนแบบ สีเขาแบบ แน่นจริงๆนะคะ ปกปิดตรงที่มีความแบบ ผมบางได้อย่างดีมากๆ ตอนนี้ก็คือตรงที่มีผมบางตั้งแต่ระหว่างเนี่ยค่ะ กรอบหน้าตรงนี้จนถึงด้านบนที่ช่างเจี๊ยบถ่ายให้ดูตอนแรกก็คือมีความผมบางมากๆ ตอนนี้เห็นปกปิดรวมกับผมจริงที่มีอยู่คือดีเลยนะคะเนี่ยค่ะ ด้านล่างก็คือเห็นสวยแบบนี้เลยนะคะ เห็นแน่นแบบนี้เลยเพราะว่าช่างเจี๊ยบทำ เฉพาะส่วนนี้ไปก็น่าจะ ประมาณ 4 ชั่วโมงแล้ว ด้านบนแล้วยังเหลือด้านหลังอีกเรามาทำต่อกัน แต่ว่าอยากจะให้ชมแบบ ผลงานนิดนึงนะคะ ตอนทำเสร็จเนี่ย ด้านบนนี้ก็เห็นสวยมากๆ สวยแบบเนี่ยค่ะมองไปคือสวยมาก เดี๋ยวเราจะทำด้านนี้ค่ะ ตั้งแต่ด้านนี้ต่อไปด้านหลังนะคะเว้ายูด้านหลัง ข้างหน้าก็คือแน่นเนียนนะคะ แน่นแน่นมากๆเนี่ยช่างเจี๊ยบให้ดู กล้องก็พยายามแตะแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ ก็เนี่ยค่ะช่างเจี๊ยบช้าๆเนาะเห็นไหมคะพื้นด้านล่างคือแน่นเนียนละเอียดนะคะ มีทั้งลายเส้นผสมงาน SMP นะคะ งานนี้จะใช้เวลานานนิดนึง แต่ว่าผลออกมาคือดีมากๆ และออกมาสวยนะคะ ปกปิดได้แนบเนียนแล้วก็ได้สวยมากๆเลยนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ รวมกับผมจริงที่มีคือสวยมาก โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ